ดเก้าเหลี่ยม อ่าอันนี้แท้นะคะ แท้ค่ะ อันนี้ ไม่ชัวร์ แต่ตีเป็นแท้ละกันเดี๋ยวให้ไปนะคะ ให้แท้ไปเลยสามสิบบาท แต่ดูแล้วไม่ชัวร์ อ่าครุฑ ครุฑดูตรงไหนที่ว่าไม่แท้ใช่ไหมคะ ดูที่หางค่ะ ถ้าหางคดหางบิดงอนะคะ จะไม่แท้ แล้วก็ผิว สีผิวก็จะไม่ใช่เป็นนิกเกิลแต่สีผิว อ่าใช่ใช่ถ้าไม่แท้นะสีสีผิวจะไม่ใช่ เนื้อค่ะ เนื้อไม่ใช่ เนื้อไม่เหมือน ลักษณะขององค์พญาครุฑลักษณะของตัวเลขตัวหนังสือโดยรวมอะค่ะ โดยรวม นะคะ ไม่ได้ดูไม่ได้ดูตรงนี้จุดเดียว เพราะว่าเหรียญปลอมมีเป็นสิบบล็อกอะค่ะ แท้รับซื้อสามสิบบาท ไม่แท้ให้สิบบาท ไม่แท้ซื้อไปทำอะไรรู้ไหม เออเขาเอาไปทำวัตถุมงคลนะคะ วัดเขาสั่งไว้ป้านาก็ส่งเขาอะค่ะ หาให้พระเฉยๆ แต่ที่ป้านาขายต่อจะต้องเหรียญแท้นะคะ ขายนักสะสมเพราะส่วนมากคนเขาดูเป็นกันทั้งนั้นนะคะนะคะ ไม่แท้เขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้วค่ะ